Club Friday The Series ตอนรักเจ็ดปี คิดซะว่ารักมันเป็นเกม เพราะถ้าเอาใจไปเล่นมันจะเจ็บมาก ท้าทายหรืออันตรายเกิน เมื่อเปลี่ยนความรักเป็นเกมรัก และเกมรักเกมนี้ต้องไม่มีคำว่าแพ้ เกมรักครั้งใหม่ที่จะไม่ยอมแพ้ อาถรรพ์รักเจ็ดปี เพราะความรักของริสา ครีเอทีฟสาวสวย ผู้มีอาชีพคิดสร้างสรรค์รายการเกมโชว์ ต้องพังลงเมื่อเดินทางมาถึงปีที่เจ็ด ด้วยความเสียใจและเจ็บปวดกับการต้องสูญเสียความรักครั้งนี้ ทำให้ริสามีความเชื่อว่าคำว่าอาถรรพ์เลขเจ็ดที่เคยมีคนเตือนเอาไว้นั้น มีผลกับความรักของริสาจริงๆ ถึงแม้ว่าจะมีเพื่อนที่พยายามเตือนสติริสาว่าบางทีมันอาจจะเป็นเพียงแค่ความบังเอิญ หรือเพราะระยะเวลาเจ็ดปีอาจจะเป็นระยะเวลาพอดี ที่ทำให้ความเบื่อเข้ามาทำหน้าที่แทนความรัก แต่ริสาก็ยังเฝ้าแต่คิดหาทางว่าทำอย่างไรที่จะทำให้ความรักครั้งต่อไปของริสาจะต้องไม่กลับมาทำให้เสียใจอีกครั้งเมื่อถึงปีที่เจ็ด เพราะเป็นครีเอทีฟคิดรายการเกมโชว์ ริสาจึงเอาหลักการในการทำงานมาใช้ในการออกแบบความรักของตัวเอง ด้วยการคิดหาทางแก้ปัญหา ประหนึ่งว่ากำลังคิดทำรายการ แต่สิ่งที่ริสาคิดไม่ทัน หรืออาจไม่ทันคิดก็คือ การดึงเอาคนหลายคนเข้ามาเป็นเครื่องมือในการป้องกันตัวเองจากความทุกข์ในความรักของริสาครั้งนี้ มันมีผลอย่างไรกับหัวใจของคนเหล่านั้น ริสาจึงเริ่มมีความรักกับคนหลายคน โดยเริ่มต้นความสัมพันธ์ในเวลาต่างๆกัน และหวังว่าเมื่อถึงเวลาเจ็ดปี ถ้าความรักกับคนไหนมีอันต้องพัง ริสาก็จะยังมีความรักของอีกคนไว้ทดแทน เมื่อต้องคบกับคนหลายคน จากผู้คนหลากหลายที่ผ่านเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว ริสาพบว่าคนที่เข้ามาในชีวิตมีทั้งเล้งหนุ่มหล่อ และแจแปน สาวเท่ที่ทำให้ริสาต้องปรับเปลี่ยนตัวเองไปตามความรักของแต่ละคน กลางวันริสาอาจจะต้องอยู่ในลุคแมนๆ เพื่อจะได้ใช้ชีวิตรักกับแจแปน และแต่งตัวเป็นสาวสวยเปรี้ยวเมื่อออกไปเที่ยวกับเล้งในเวลากลางคืน แต่เพราะว่าความรักไม่ใช่เกมโชว์ที่มุ่งคิดแต่แค่จะเอาชนะอย่างเดียว ความรักเป็นเรื่องของการใช้หัวใจและความรู้สึก ที่สำคัญการคิดแก้ปัญหาเรื่องหนึ่ง อาจจะนำมาซึ่งปัญหาที่ใหญ่กว่า แบบที่ริสาก็คิดไม่ถึง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมกันต่อได้ใน Club Friday The Series ตอนรักเจ็ดปี ออกอากาศทุกวันศุกร์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ทางช่อง One สามสิบเอ็ด